สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABG มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ อุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้เพิ่นได้ไปเฮ็ด MV นะคะ สำหรับคลิปนี้เพิ่นไปถ่าย MV นะคะ MV ของอีหล่าน้อยก็สิมีพระเอก พระเอกเพิ่นก็ได้เฉลยแล้วก็คือน้องไดมอนด์ พระเอกไดมอนด์ ฤทธิไกรเนาะ ลูกชายเดี่ยว ลูกชายโทนของไหมไทยนะคะ ก็บอกเลยว่าสมบทบาทความเป็นพระเอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คอยติดตามรับชมนะคะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะ มื้อวานได้เฮ็ด MV มื้อก่อนไปหั้นก็ไปได้บันทึกเสียงเรียบร้อยนะคะ น้องก็สิปล่อย สำหรับเพลงของอีหล่าน้อยนี่ก็สิปล่อยลงช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนี่วันที่ 18 เด้อพี่น้องเด้อ 18 พฤศจิกายน 2566 นี่ล่ะ ที่ 18 ที่สิถึงนะคะ รอชมรอแชร์นะคะ แชร์กันหลายๆ นะคะ ให้อีหล่าน้อยได้ติดหนึ่งมาแรง ให้ไปยาวคือกันกับเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านโลดเนาะ ให้ดังกึกก้องไปทั่วโลกโลดเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกันแชร์เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 18 นะคะ ได้ถ่าย MV ครบถ้วนหมดซุแนวแล้วเนาะ อีหล่าน้อยก็ได้มากล่าวถึงในการทำงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็มื้อคืนนี้ได้แสดงก็สิมีบรรดาพ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นก็สิได้เอามาลัยมาฝากมาต้อนอีหล่าหน้าฮ้านนะคะ มื้อคืนนี้แสดงอยู่ที่อุบลพี่น้อง ส่วนแลงนี้ก็สิได้พบกับไปเจอกันอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บ้านท่าสะแบงนะคะ เนี่ยไปเจอกันที่ร้อยเอ็ดเด้อ มื้อแลงนี้เด้อ บอกว่าท่านใดที่ไปเจอหน้าเวทีแล้วก็คงจะบ่ต่างกันกับแอดเพ็ญ เพิ่นมาอุดร แอดเพ็ญก็ไปเกาะติดหน้าเวที บอกเลยว่าสุดๆ อาญะทุกหม่อง ไปซ่าได้ยืนไกลคือแอดเพ็ญเด้อพี่น้อง ไปไวๆ เด้อ <laughs> โอเคนะคะ เอา มื้อนี้อีหล่าน้อยก็มีผลงานมาฝากมาต้อนเนาะ ก็ได้ฝากขอบบุญขอบคุณกับพ่อๆ แม่ๆ FC นะคะ ทางอุบลนะคะ แล้วก็เบิ่งว่าอีหล่าน้อยสิเว้าเรื่องหยังแหน่ แอดเพ็ญสิเอามาเว้าให้ฟังเด้อ ขออนุญาตส่งงานจ้า เขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หล่าขอกราบขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ที่มอบมาลัยน้ำใจ ทิปของขวัญและอาหารให้หล่าเด้อจ้า นั่นหมายความว่ามีอาหารไปฝากต้อนลูกพร้อม โอ้ย ห่วงใยกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC ทางอุบลว่าซั่นว่า แฮชแท็กบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเป้ แม่แก้ว และทีมงานขอบตาดำ อันนี้ก็เกาะติดแท้ๆ เด้อ เล่าก็เลยเนาะ ขอบตาดำนี่สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ ให้หล่าไปทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ไปฮับอยู่หน้าสนามบินก็แม่นเพิ่นนี่ล่ะเนาะ แล้วก็แม่ฮักยูเครนนะคะ แม่ฮักยูเครนยังบ่กลับเนาะ และสำหรับการถ่ายทำ MV ในมื้อนี้ หล่าขอกราบขอบพระคุณ และขอกราบขอบพระคุณพ่อโจนะคะ ที่มอบผลงานเพลงเอิ้นฮักอีหล่าน้อย เพลงนี้ให้หล่าได้มีผลงานเพลงลำกลอนลำ แต่งโดยอาจารย์บิ๊ก ภูมิรินทร์นะคะ ผู้มีผลงานโด่งดังและโดดเด่นมาในปัจจุบัน หล่าขอขอบพระคุณอาจารย์บิ๊ก ผู้ประพันธ์เพลงนี้ให้หล่า และมาคุมร้องเองในห้องอัดจนเสร็จงานนะคะ ขอขอบพระคุณจ้า หล่าขอขอบพระคุณท่านทนายเอ กิตติศักดิ์ ที่ให้กำลังใจและซอยหล่าในการอัดเพลง อัดร้องเพลงแทบจะทุกเพลงของหล่า รวมทั้งเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย อยู่ซอยหล่าจนเดิกดื่น หล่าขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็หล่าขอขอบพระคุณครูเอ ครูปอ ที่จัดการจัดหาชุดสวยๆ แล้วก็ช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าแต่งผม และนางรำที่สวยงามให้กับหล่าในเพลงนี้ โอ้ย บอกเลยว่าสุดๆ เนาะพี่น้องเนาะ หล่าขอขอบพระคุณช่างแต่งหน้าเม็ดบัว ช่างแต่งหน้าจากอุบลราชธานีนะคะ ชุดจากเฮือนหูกผ้าไทย คุณกัดจากสถานที่แต่งหน้านะคะ สถานที่แล้วก็แต่งหน้า บ้านเครื่องไทย ชุดไทย หล่าขอขอบพระคุณนักแสดงพ่อโจนะคะ แฮชแท็กพ่อโจที่ แล้วก็พี่ไดมอนด์ ฤทธิไกร พี่ชูใจ เพชรบ้านแพงนะคะ และนางรำแสนสวยทุกๆ คนนะคะ และที่ขาดบ่ได้ หล่าขอขอบพระคุณทีมถ่ายทำ MV คู่ใจของหล่ากับพ่อโจ นั่นก็คือทีมน้ำเพชรสตูดิโอเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณไปครบถ้วนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณพี่น้ำเพชรและทีมงานทุกๆ คน ทุกๆ ท่านนะคะ ที่แล่นงานแข่งกับเวลาซอยหล่า มาถึงตรงนี้บอกเลยว่าคำว่าแล่นงาน แล่นงานให้ทันเวลา บอกเลยว่าสุดๆ เนาะพี่น้องเนาะ จากกลางเว็นก็ต้องรีบ เพื่อจะได้มาถ่ายทำตอนหัวแลงก่อนคนสิบ่ทันมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายทำ MV อยู่หน้างานเลยเนาะ หล่าขอขอบพระคุณทุกๆ ท่าน ที่บ่ได้เอ่ยนามถึง ที่คอยซอยเหลือหล่านะคะ หล่าขอกราบขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งหน้าเวที ทั้งบ้านฮัก แล้วก็ทั้งจากโซเชียลพร้อม รวมทั้งพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ที่คอยสนับสนุนหล่า ติดตามหล่ามาโดยตลอด และสุดท้ายนี้หล่าขอฝากให้พ่อๆ แม่ๆ นะคะ ซอยติดตามเพลงหล่าเอิ้นฮักนางเอกน้อย วันที่ 18 พ.ย. นี้เด้อ และผลงานใหม่ของพ่อโจที่จะติดตาม ที่จะตามมา คือเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายนำแน่เด้อจ้า หนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วงเล็บ พ่อโจหล่า โปรโมทเพลงให้แล้ว ให้หล่าได้แสดง MV เพลงพ่อนำแหน่เด้อจ้า ซอยห้อยตามพี่น้อง เพิ่นอยากแสดง MV เพลงพ่อ เพิ่นฝากเพลงพ่อนำ เป็นตาฮักบ่พี่น้อง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายเด้อ เพลงของบอสโจนั่นเนาะ ส่วนของอีหล่านะคะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ 18 เด้อพี่น้องเด้อ 18 ที่สิฮอดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนของพ่อจะเป็นวันที่ 24 ว่าซั่นว่าเนาะ เอาค่อยๆ ติดตามรับชมเนาะ ค่อยชมค่อยแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ติดหนึ่งมาแรงทั้งสองเพลงไปเลยโลดเนาะ บัดนี้ก็มาเบิ่งคอมเมนต์ของอีหล่าน้อยแหน่ มีอยู่สองสามคอมเมนต์ ซึ่งหลักๆ ก็คือมาจากครูบิ๊กนะคะ ครูบิ๊กภูมิลินทร์เนาะ ผู้เพิ่นได้ไปคอยกำกับ ผู้เพิ่นแต่งเพลงให้กลอนลำให้อีหล่ามื้อนี้ เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า หนูทำออกมาได้ดีเลย เก่งมากเลยครับ สุดยอดบ่คะ อันนี้คือครูเพลงเพิ่นมาชื่นชมใต้คอมเมนต์พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีพ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นคอมเมนต์มากะ คือ ตาฮักตาแพงลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋ง จำกัดมหาชน ปังๆ เด้ออีหล่า พวกเฮาโชคดีที่มีน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ก็อีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ งามหลาย เป็นบุญอีหลี แฮง เป็นบุญอีหลี แฮง เป็นบุญอีหลี เพิ่นก็บอก เพิ่นก็ย้องลูกเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเบื้องบนและบนดิน เพิ่นจัดสรรให้ความงามให้อีหล่าแล้ว มีสายรุ้งนำแหมพี่น้อง เดี๋ยวไอ้เพ็ญขึ้นภาพให้เบิ่งเนาะ สายรุ้งก็ลงมาตอนอีหล่ากำลังทำการแสดง ถ่ายทำ MV เนาะ ต่อไปก็ขอให้เพลงกลอนลำดังๆ ปังๆ ไปไกลทั่วโลกเด้ออีหล่าน้อย บอกเลยว่าสุดๆ อีหลีพี่น้อง บ่เคยพบบ่เคยพ้อเนาะ กำลังเฮ็ด MV อยู่ สายรุ้งก็สาดส่องลงมา ใส่หม่องสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อันสวยงาม บอกเลยว่าเพิ่นก็จำลองโบราณสถานคือกัน เป็นลักษณะแบบออกโบราณนิดหนึ่งเนาะ อู้ สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะ บอกเลยว่าอ่อนซ้อนอีหล่าน้อยนะคะ ก็ฝากขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามานะคะ รับชม และก็หากท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับแอดเพ็ญนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งย้อนหลังนำนะคะ ฝากแชร์ ถ้าหากว่าแชร์ก็แนะนำกันไป เพชรแสงตะวัน พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ สิตามมาโลดเนาะพี่น้องเนาะ หากท่านใดสนใจที่จะไปเข้าเบิ่งทางไลฟ์สดเนาะ ไปเกาะติดหน้าเวทีบ่ได้ก็ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ 18 ถึง 29 นะคะ 12 มื้อรวด 999 บาท ก็ติดต่อติดตามไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดเพ็ญก็มีคลิปที่บอสโจเคยฝากช่องให้กับแอดเพ็ญนะคะ ฝากให้เบิ่งกันนะคะ ฝากติดตามรับชมได้นะคะ ก็คือขอบบุญขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาสำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
เห็
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ